น้องคนนี้มาหาหมอ อาอายุ เก้า ขวบ โดยที่บอกว่าฟันล่างคร่อมฟันบน แล้วรู้สึกว่าคางล่างอ่ะยื่น คือยิ้มแล้วไม่เห็นฟันบนเลยนะครับ ก็พอมาดูในช่องปากก็จะเห็นว่าตอนนี้ฟันแท้กำลังโผล่ขึ้นมาอยู่ ซึ่งจริงควรจะขึ้นมาแล้วนะครับ ในวัยนี้ เก้า ขวบแล้วเนาะ ฟันซี่อื่นเนี่ยยังไม่โผล่ขึ้นมา พอมาเจอแบบนี้เรามาพบว่าน้องมีโรคภูมิแพ้ มีหายใจทางปาก สิ่งที่เราต้องการทำก็คือเราจะต้องมีการดึงฟันที่หลบอยู่ข้างในเนี่ยให้ออกมาข้างนอกให้ได้ ให้ฟันบนมาคร่อมฟันล่าง ด้วยการที่ว่าน้องเนี่ยพอเรามีการวิเคราะห์ในเอ็กซเรย์แล้วเราพบว่าน้องมี approaching class ทรีนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คางจะมีการยื่นต่อ เราก็มีการวางแผนออกมาว่าเราจะมีการใช้เครื่องมือเพื่อช่วยดึงขากรรไกรบนบวกกับการรั้งหรือว่าตัวดันขากรรไกรล่างไม่ให้เจริญเติบโตออกมา มากกว่านี้นะครับ โดยที่เรามีการดีไซน์ plate มา plate ที่เรามีทำก็จะเป็นสกรูสองข้างนะครับ เราจะมีการไขแบบนี้อาทิตย์ละสองครั้งที่ง่ายๆคือพอเราดู plate เห็นสกรูปุ๊บพอเราไขเนี่ยมันจะดันแถบเนี้ยมาข้างหน้า มันก็จะเป็นการดันฟันบนขากรรไกรบนออกมา แต่เราก็เราจะแก้เรื่องของขากรรไกรได้เราก็มีใช้เครื่องมือออร์โธปิดิกที่ชื่อว่า headgear เราวันนี้เราจะมาใส่กันนะครับ ก็คือ headgear จะอยู่ด้านนอกนะครับ จะเป็นเป็นแผ่นเหล็กข้างนอก แล้วก็เราจะเกี่ยวกับตัว plate ที่อยู่ในปาก เพื่อที่จะดึงขากรรไกรบนของน้องเนี่ยออกมาให้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง